มาถึงอีกครั้งแล้วเนาะวันคณิตศาสตร์แห่งชาติ ยังไงก็เบาๆเด้อ ไอวิชาความน่าจะเป็นที่เราเคยเรียนก็งัดมาใช้ได้เด้อ มันจะไปในทิศทางไหนดูดีๆดักบนดักล่างให้รอบคอบ อย่างยายก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษเพราะเป็นคนมีโลกสองใบ ใบหนึ่งอยู่ใต้ดินอีกใบก็รัฐบาล หยอกหยอก งวดก่อนโน้นก็เฉียดเสียดายมาก ซื้อไม่กลับ
หวยออกอะไรอ่ะ
ออก22
22มันไม่ต้องกลับ
ต้องกลั
กลับไปไหนอ่ะ
บไปซื้อ22เพราะไอ้ที่ซื้อมามันซีซี ฉะนั้นต้องรอบคอบเด้อนักสู้ทุกท่าน ยายไปเรียนและเดี๋ยวเย็นๆมาดูผลประกอบการสวัสดีจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน บ๊ายบาย